วันนี้นะคะจะเรียนเรื่องการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความ เดี๋ยวเรากลับมาทบทวนนะคะของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อัลกอริทึมนะคะ อัลกอริทึมคือกระบวนการแก้ปัญหาที่มีลำดับขั้นตอน วิธีการในการแก้ไขปัญหาใดปัญหาหนึ่ง อย่างเป็นขั้นตอนและชัดเจน ขั้นตอนของอัลกอริทึมนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ทำความเข้าใจกับปัญหา สองนะคะ คิดวิธีการแก้ไขปัญหา สามนะคะ เรียงลำดับขั้นตอนก่อนและหลังนะคะ สี่นะคะ ทบทวนขั้นตอนในแต่ละวิธีการอีกครั้ง ห้า ตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์นะคะ หกนะคะ เลือกวิธีการที่ให้ผลลัพธ์ดีที่สุด เพื่อนำมาใช้ในการแก้ปัญหา มาถึงบทเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ การแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความ การแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความ คือการใช้ข้อความแสดงขั้นตอนการทำงาน มีส่วนประกอบสองส่วน คือ ลำดับและขั้นตอนการทำงาน ตัวอย่าง
ทุกเช้าแม่จะต้มไข่ให้นาวินรับประทานเป็นอาหารเช้าสองฟองคู่กับเมนูอื่นๆ
แม่ครับ ผมอยากต้มไข่ให้อร่อยเหมือนกับที่แม่ต้ม ผมต้องทำอย่างไรครับ
หนูทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะจ๊ะ
นาวินจึงมีความคิดว่าจะต้มไข่อร่อยเหมือนกับแม่นั้นต้องทำอย่างไรนะ เพื่อนๆมาช่วยนาวินเขียนอัลกอริทึมเรียงลำดับขั้นตอนการต้มไข่กันเถอะ อัลกอริทึมคือกระบวนการแก้ปัญหาที่มีลำดับขั้นตอนวิธีในการแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและชัดเจน ขั้นที่หนึ่ง ทำความเข้าใจกับปัญหา ขั้นนี้เราจะต้องทำการพิจารณาว่าเราจะทำอย่างไรให้ไข่ไก่ดิบสุกได้และน่ากิน วิธีที่ไข่ไก่ดิบจะสุกได้มีสองวิธีคือ วิธีที่หนึ่ง เติมน้ำและใส่ไข่ลงไปในหม้อ วิธีที่สอง เติมน้ำมันและใส่ไข่ลงไปในกระทะ น้องๆคิดว่าวิธีไหนนาวินจะได้ไข่ต้มที่อร่อยเหมือนกับแม่ทำ นาวินควรเลือกวิธีต้มไข่ด้วยหม้อต้มจึงจะได้ไข่ต้มตามที่ต้องการ ขั้นที่ สาม เรียงลำดับขั้นตอนก่อนและหลังในแต่ละวิธีการ เมื่อต้องการต้มไข่จะมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เตรียมส่วนประกอบและอุปกรณ์ ประกอบด้วย น้ำ ไข่ไก่ดิบ และหม้อต้ม สอง เติมน้ำใส่หม้อ จากนั้นใส่ไข่ สาม นำหม้อตั้งบนเตาและเปิดไฟ สี่ เมื่อน้ำเดือดครบเวลา สี่ นาที จึงปิดไฟ ห้า นำไข่ที่ต้มสุกแล้วออกจากหม้อ ขั้นที่ สี่ ทบทวนขั้นตอนในแต่ละวิธีการอีกครั้ง หนึ่ง เตรียมส่วนประกอบและอุปกรณ์ สอง เติมน้ำใส่หม้อ จากนั้นใส่ไข่ สาม หม้อตั้งบนเตา และเปิดไฟ สี่ เมื่อน้ำเดือดครบเวลา สี่ นาที จึงปิดไฟ ห้า นำไข่ที่ต้มสุกแล้วออกจากหม้อ ขั้นที่ ห้า ตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์ที่ได้จากขั้นตอนในแต่ละวิธีการ เราได้ไข่ต้มสุกตามที่ต้องการ
เย้ ได้ไข่ต้มเหมือนกับที่แม่ทำให้กินทุกเช้าเลย
การใช้ข้อความแสดงลำดับและขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนนั้น ทำให้ผู้อื่นหรือผู้ที่สนใจสามารถอ่านและทำความเข้าใจเพื่อนำไปปฏิบัติตามได้ การแก้ปัญหาโดยใช้อัลกอริทึมนี้ นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้กับปัญหาทั่วไปของนักเรียนในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย